มือสองของดีก็มาอีกแล้วรถไถอิเซกิมือสองชั้นดีมาพร้อมกับบุ้งกี๋54แรงสวยขนาดไหนดียังไงไปดูกัน สวัสดีครับผมนะครับจากช่อง JPT Center นะครับวันนี้นะครับเราได้ไปทำการนะครับนำรถไถที่เราไปซื้อมาจากการประมูลนะเป็นรถไถ54แรงบุ้งกี๋นะครับแต่นะครับคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 1,112 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวดูได้นะคันนี้ 1,212 ชั่วโมงผมพูดผิด นะครับคันนี้นะ รถนะครับผลิตปี 2018 นะครับจดทะเบียนเนี่ย จดทะเบียนปี 63 นะครับปี 63 นะคันนี้นะครับมาพร้อมกับบุ้งกี๋แท้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นบุ้งกี๋แท้เลยนะเราทำอะไรบ้างนะครับคันนี้เราทำการเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับเพราะว่า คันเก่าเนี่ยหลังคาแตกนะครับเราทำ คานหน้าให้ใหม่ทั้งชุดนะครับดูได้เลยนะ คานหน้าตอนแรกนะครับค่อนข้างเสียมากนะครับเราเปลี่ยนซีลให้เราเปลี่ยนลูกปืนให้ด้วยซ้ำไปนะตัวเพลาหน้านะครับ อันนี้วิ่งน้อยนะแล้วก็เราทำสีเก็บงานให้นะครับเพราะว่าตอนนั้น เขาไปอยู่ในใช้ในงานเหมือนกับเป็นกึ่งงานนาด้วยมั้งสีมันกัดนะครับนี่เราก็ทำสีหมดเก็บงานให้หมดนะครับคันนี้ กระบอกช่วยยกนะครับนี่ตัวนี้ นะมาแถมมาให้ด้วยนะ ตัวแท้มาเลยนะครับ10,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้นะเราพูดได้เลยว่าตัวนี้สวยนะครับวิ่งน้อยปี63ประมาณ66 3 ปีเองเหรอ3 ปีเองมา คันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทดูนะครับเดี๋ยวลองใช้งานดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงมา สตาร์ทติดง่ายนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ4สูบนะครับ เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวผมจะยกขึ้นให้ดูเป็นยังไง ตัวนี้ชุดควบคุมมันมี8ทิศทางนะครับ ของแท้8ทิศทาง ขึ้นนะครับ หงาย คว่ำ หงายนะครับอันนี้กระบอกแท้นะนำเข้าจากญี่ปุ่นของแท้หมดเลยของศูนย์นะครับ นี่นะครับเอาลงเร็วเห็นไหม โอเค นี่ ออโต้ โอเคเดี๋ยวมาดูผานหลังกัน นะครับตัวถ่วงเนาะเราไปดูวิดีโอ ไม่ติดอ๋อถอนคันเร่งอ่ะ โอเค
Okay.
คันนี้นะครับข้อดีอย่างหนึ่งคือคันนี้เป็นรถที่มีเกียร์ทั้งหมด8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับส่วนชุดควบคุมเนี่ย เราดูได้ง่ายนะตรงนี้นะของแท้นะ เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ8ทิศทางนะครับ8ทิศทาง แจ่มไหมแจ่มไหม เดี๋ยวให้ ช่างมาวิ่งให้ดูกันนะครับว่ายังไงเนาะโอเค อ๋อ ข้อดี54นะครับคือตัวบุ้งกี๋เนี่ยมันหายากนะ มันไม่ค่อยหลุดออกมาสำหรับตัวแท้นะครับ มันหายากนะครับอุปกรณ์นี้ชิ้นมันน้อยเนาะ ตัวนี้เราก็พร้อมขายเลยนะครับเราทำเสร็จแล้วนะสวยงามนะ ใครยังไม่เคยดูเป็นคลิป short ของเราตัวเลยว่าเราอัปเดตนะครับว่าซ่อมคันนี้เป็นยังไงเนี่ยโหตอนแรกรถสภาพมาไม่ค่อยสวยเลยนะครับเราก็จัดการให้หมดเนาะเราทำอะไรเราก็บอกนะครับทำสีล้อให้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้คันนี้ถ่ายของเหลวให้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับคันนี้เปลี่ยนให้หมดเลยจริงๆคันนี้เนี่ยครับปี63รถ3ปีนะวิ่งอยู่ที่ 1,212 ชั่วโมง ทำคานหน้าให้นะครับเปลี่ยนซีลให้ เนาะทำให้หมดเลยนะ คันนี้นะครับรถไถอิเซกิ54แรง บวกบุ้งกี๋นะวิ่งอยู่ 1,212 ชั่วโมงรถปี 2018 นะครับแต่ว่าจดทะเบียนนำเข้าบ้านเราเนี่ยที่ปี 63 เนี่ยเราขายอยู่ที่ 420,000 บาทนะครับ 420,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับที่ใต้คอมเมนต์เราลงไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับทุกแอปนะอย่าลืมนะครับรถไถบุ้งกี๋54แรง วิ่ง 1,212 ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ 420,000 บาท